โชคสารชาตินะครับ ของกลุ่มสี่จีนนั้นอยู่ในชุดเสื้อสีเขียวยังเล่นต่อก่อนนะครับจังหวะนี้บดินทร์ สุพนัท ที่เข้ามาตรงกลางคืนมาไม่ดีมาจังหวะนี้
ใส่ทางปิดทางสุพนัทเหมือนตา
ทรเข้าซ้ายธีรทรจิ้มเข้ามาแล้วก็สุพนัทยิงแม่มันเบาเอาครับพาบอลขึ้นมาจังหวะนี้ เข้าช่อง
เซตเกมกันบ้างนะครับแต่ว่าโอ้โหลูกนี้ไม่ได้
โดงโดงขึ้นหน้ามาดีด ลูกนี้ไม่ได้เลยครับบอลมันออกไปแล้วจังหวะของจังหวะเหมือนกัน จะให้เล่นยากหน่อย ทำชิงบดินยังไม่ ยังไม่ได้ตั้งท่าออกสตาร์ทได้ เปิดเลียดๆเข้ามาเอ้าลูกนี้เลยมาโอ้โห
จังหวะเปิดมุมเข้ามาแล้ววิ่งหนีครับแล้ว กลายเป็นหลง
ปัจจุบันเปิดมาแม่ ดีต่อโดยบดินแล้วบดินเบิร์นขึ้นหน้าไป โดนมงสกัด
โอ้โดนตัวครับจังหวะที่โอ้โหโดน
ปฤษดาเปิดเข้ามาตรงกลางชนาทิพย์ตวัดลูกนี้ เปิดยาวขึ้นมาลูกนี้ชนาทิพย์ในยุคหน้าแล้วก็เปิดลูกนี้โดยหลิวปินปินโดน
แล้วดูครับโอ้
ไทย ธีรทร เปิดมาลูกนี้ก็ล้นไปขันหลงหยอดมาอูเลยแตะหลบอูเลยลูกนี้โอ้โห
ไม่อยากจะเชื่อเลยครับว่าโอ้ปฏิวัติเนี่ยมาไว
ตรงหน้าประตู โอ้โหสุภโชค สุภโชคให้สารัตยิงด้วยซ้ายโอ้โห
ดึงกลับมาครับ ไม่ได้แล้วไหลมาสารัตจับแล้วซ้าย สุดยอดครับลูกนี้สวนกลับขึ้นมาแล้วไทยออกนำไปแล้วครับ first touch เนี่ยพร้อมยิงเลยครับแล้วก็ยิงลงข้อแบบนี้หมดสิทธิ์ดูครับจังหวะที่แต่งบอลมาแล้วดูครับยอดเยี่ยมมากๆเนี่ยครับ เราก็สวนกลับขึ้นมานี่ได้ผลเลย ดูครับจังหวะที่แต่งบอลมาแล้วดูครับยอดเยี่ยมมากๆครับจังพร้อมยิงเลยครับเราก็ยิงลงข้อแบบนี้หมดสิทธิ์ครับ
นาทีที่ยี่สิบสามสารัตอยู่เย็นทำให้ไทยนำจีนแล้วครับน้องโด หลอกสวยครับมาโยกนิดเดียวนี่มา
ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จังหวัดเชียงใหม่ครับ
เอาครับบอลขึ้นมาทางด้านซ้ายบดินทร์บดินทร์บดินทร์ยังไง เปิดของเว่ยซื่อหาวหลุดเข้ามาเออยิงลูกนี้เอ้าแล้วมีตัวซ้อน
ที่ กระชากขึ้นมาครับแล้วก็เป็นทางตัวที่เด็ดอย่างอูเล่เนี่ย
เสาหรือเปล่าด้วยนะครับ
ใช่ครับโอ้โหแต่ว่าตีเสมอหน้าของเขาเลยครับ ใช่ครับแล้วจ่ายมาตรงนี้ไม่ล้ำหน้านะแต่
โอ้ยแล้วรู้สึกจะไปโดน
กระชากขึ้นมาครับแล้วก็เป็นทางตัวที่เด็ดอย่างอูเล่เนี่ยครับเลยครับสารัตสายิงให้ไทยนำก่อนหนึ่งศูนย์
หลุดเข้ามาในกรอบบดินทร์ลูกนี้เปิดเรียกเข้ามาแล้วจังหวะนี้สุพนัทโอ้โห
ขึ้นมาเห็นแล้วข้างหน้ามีสุวรรณัทแต่ว่าจังหวะแต่งพยายามจะ ยิงเซียนอย่างเวียดนามด้วยนะครับเอาชนะไปได้ สองศูนย์
โอ้ทิสตองโด
กลับไปเล่นเกมตั้งรับแล้วก็ไทยเองก็จะเอาประตู
ซ้ายแม่นแม่น เปิดลูกนี้เข้ามาโดนหมกไว้ได้ลากเข้ามา สุภโชคฝากให้ปกเกล้า ดีเซอร์คืนกลับมา เจียงเฉิงหลง กากาเล่นกันตรงกลาง
ฝั่งจีน แต่ว่าจังหวะจับบอลเนี่ยไม่ดีนะครับ
เข้าทางธีรทร ไหลเข้ามาชนาทิพย์ให้กับสุภโชคลองยิงลูกนี้ก็โดนเข้าเร็วนะครับ บอลมาเอายังสปีดมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โห
เอาไม่อยู่ครับต้องโดนสุดท้ายเนี่ยได้จบด้วยแต่ว่า
ธีรทร ยังไงครับออกไปที่บดินทร์ก่อน ให้บดินทร์เปิดไหม บดินทร์คืนที่อีกครั้งหนึ่งชนาทิพย์ไหลบอลมาบดินทร์เปิดเข้ามาโอ้โหโดน
เล่นงานด้วยการแทงทะลุลายแบบนี้ครับแล้วเปิดยัด
อามาเล่น อ้าวบอลโดนลีเคอร์ออกมาเปล่านั่นครับยังไม่รวมช่วงทด สารัตคืนกลับไปให้ธีรทรเปิดอีกทีหนึ่งธีรทรให้สารัตสารัตเปิดเข้ามาก็ยังโดนสกัดไว้ได้เข้าทางธีรทร หยอดเข้าไปทีทอมเบียโอ้โห
เนี่ย อาจจะไม่ถนัดด้วยครับช้อนใต้หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับมาโดยทอมเบียแล้วขึ้นโขกระหว่าง
เปิดเข้ามาตรงกลางสุพนัทลูกนี้โดนกระแทกมองหาเพื่อนอยู่เปิดมาแล้วจังหวะนี้อูเลยโอ้โห เกือบไปครับทีมไทย
แล้วก็ประสบการณ์ในการหาพื้นที่ครับออกตัวมาแล้วเอี้ยวตัว
ยัดมาชนาทิพย์ โดนจิ้มเสียปอดไหมลูก
จังหวะนี้ครับ ไม่มีอะไรนะครับถึงบอลก่อน
ไปที่เว่ยซื่อหาว เว่ยซื่อหาวจะพาตัวอีกแล้วลูกนี้ล็อกหลบมาแต่ว่าทิสตองบางไว้แล้ว นี่ต่อสารัตสารัตยกมาจังหวะนี้ผมเก็บได้ยิงลูกนี้โอ้โห
ได้บอลไปครับแล้วก็โดนบีบให้ต้องยิงด้วยครับ ได้ จบที่ลูกยิงของทางชนาทิพย์
ลีเลย หยอดมาลูกนี้ขึ้นโหม่งแต่ว่า
เปิดมาก็เหมือนจะ สองคน
ธีรทร ธีรทรไหลต่อให้ชนาทิพย์ชนาทิพย์ไม่ให้เทียกล้าว ไหลเข้ามาตรงกลางสารัตไปให้กับทางบุรีรัมย์ ทำให้ กลับมาที่ปฏิวัติ ชนาทิพย์ลูกนี้ลากมาตัดเข้ามาตรงกลางแล้วโดนทำฟาวล์ดู แบบนี้ก็ยังไม่ได้เหลือ
สนามเนี่ย ให้ไปเหลืองยากเหลือเกินจังหวะนี้ก็ตัดฟาวล์
โอ้โห ทอน เท้าซ้ายลูกนี้ปั่นไปติดกำแพงธีรทรเปิดมาจังหวะนี้สุพนัทเปิดมาโอ้โหก็ยังเป็น
หันมาเห็นสุปโชคครับโอ้แต่ว่ามีทางเจียงเฉิงหลงครับที่ดักเอาไว้ครับ
เปิดไม่ดีแล้วครับลูกนี้โดนดักเอ้าเป็นติดผู้เสียเผิงเฟยตัดเข้ามาซ้ายล็อกมาอีกทีหนึ่งเข้าทางกฤษดาเอ้าลูกนี้ปั๊มไม่ได้แล้วเปิดเข้ามาโอ้โหสอง
เอ้า เล่นชิงจังหวะหยอดไปเลยแล้วก็แทบจะหมดสิทธิ์ตั้งแต่บอลเนี่ยลอยมาได้เหมือนจะตัดได้นะครับแต่ว่าเอาไม่อยู่ครับสุด
เปิดก่อนที่จะเปิดขึ้นมา
ฝั่งสร้างหยวนนะครับ
คือจังหวะ
จ่อๆแบบนี้เนี่ยแทบจะหมดสิทธิ์ตั้งแต่บอลเนี่ยลอยมาแล้วครับ
และจังหวะนี้ทอมเบียทอมเบียสกัดได้ดีมา โดนบังโดยนิติพงษ์